หลังจากที่ประกาศเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ งานไอชีอีที่ผ่านมา
อืม
ทุกคนก็ฮือฮากันเลยว่ามีรายการนี้นะครับ จริงๆฮือฮาตั้งแต่ข่าวการซื้อลิขสิทธิ์แล้ว ซึ่งที่ว่าอัปเดตก็มีรายงานข่าวอยู่นะครับ
เออ
เมื่อเดือนเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ครับ เออ
ครับ
จนกระทั่งประมาณพฤศจิกธันหรือต้นธันวาเนี่ยนะครับ ทางบิลิอ่าทางไอซีอีนะครับขอไปทางไอซีอีก็ได้ประกาศมาฟันเลยว่า Running Man Thailand นะครับ
อืม
ชื่อไทยอะไรนะ อย่าหยุดวิ่ง
อย่าหยุดวิ่ง
ขอร้อง
ขอร้อง
นั่นไง
<laughs> ขอร้องเลย
เขาวิ่งเขาวิ่งไปแล้วไม่มีกิ้งกือตามมาหรอกนะ
<laughs> อ้าวแต่บางทีก็ไม่แน่นะเมืองไทยอาจจะมีก็ได้
โอ
อ่ะจะจะมีก็ตัวเหี้ยเดินสู่สวนลุม
้
เย้ย
วิ่งตามสวนลุมนะฮะ
โอ้คุณพระ
วิ่งตามสวนลุมไปทำอะไรจับตัวเฮีย
ก็ จริงๆเนี่ยก็มีข่าวกันมานะฮะ
ฮะ
ตั้งแต่ว่าพี่เผือกอ่าประอ่าประกาศขอลารายการ
อืม
อ่าวิทยุพุทธทอล์กพุทโธนะฮะ
อ๋อฮะ
ขอขอลาขอลาขอลาพักชั่วคราวนะครับ เพื่อที่จะไปถ่ายทำรายการนี้นี่แหละ
อืม ฮะ
แล้วก็ดูเหมือนว่า ถ่ายทำมาแล้วด้วยประมาณหนึ่งมีคิวหนึ่งคิว
ใช่
อ่า
สองคิวสาม
ใช่ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วนะฮะก็ก็นั่นแหละเขาก็ประกาศไปแล้วนะครับประกาศทุกคิวอะว่าเออวันนี้ถ่ายแล้วนะวันนี้ถ่ายแล้วนะวันนี้ถ่ายแล้วนะ
อ่ามีแฮชแท็กของคิวนั้นๆด้วย
ใช่ อ่ะไม่ติดเออมีแฮชแท็กก็เป็นแฮชแท็กชื่อรายการไง Running Man Thailand ที เอช แล้วก็ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สามนี่ใช่ไหมอ่า
อืม
อืม
แล้วมีการไม่ใช่แฮชแท็กอะก็คือมีการแท็กคนว่าอยู่กับใครอ่า
อืม
นะ
อืม
ซึ่งก็มีแต่การแท็กนะครับว่าแท็กโอ๊ตปราโมทโอ๊ตปราโมทและโอ๊ตปราโมท
แต่เดี๋ยว
ฮะ
อ้อขอโทษนะ
ไม่ไม่แต่เขาคนเดียวเลย
เออ เข้าใจครับว่าเป็นพิธีกรนะแต่เหมือนแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะชูเป็นพิธีกรหลักหรือเปล่า เป็นยูเจซ็อกอะไรอย่างงี้
อืม
เออ
ไม่แน่ใจ
นะ
ไม่
แต่ที่
ไม่แต่ต้องแต่ต้องแต่ต้องดูด้วยนะว่าเออที่แท็กพี่โอ๊ตปราโมทย์อ่ะเออเพราะว่า อ่าคนอื่นอาจจะยังไม่ได้มีเพจอืม ไม่ได้มีเพจไม่ได้มี Facebook ขนาดนั้นอ่ะ
เอ้หลายคนก็มีนะ
เออ
หลายคนก็มีนะ
ประมาณ
เป็นเป็นดาราก็ต้องมีเฟซบุ๊ก
เออใช่พี่อิงพี่อิงมีไงลืม
พี่อิง พี่อิงต้องมีดิ
เอ้าทำไมไม่
มันต้องมันต้องมีสิดาดารา ระดับซูเปอร์สตาร์เขาก็ต้องมีช่องทางโซเชียลมีเดียดิ
มีมันต้องมีทุกที่อ่ะถ้าไม่มีไอถ้ามีไอจีจะไม่มี Facebook ได้อย่างไร
ไอ ไออย่างน้อยอ่ะถ้าดาถ้าเป็นดาราพวกเซเลบริตี้ระดับเบอร์ต้นๆ คนรู้จักเป็นหลักล้านเนี่ย
อืม
ไอจีต้องมี
เอออย่างไร
ใช่ไอจีมีแน่นอนใช่
อย่างไรก็ต้องไอจีใช่
ไอจีต้องมี เฟซเนี่ยอะ
หรือบางคนเล่น Twitter อะไรอย่างเงี้ยอืม
เฟซเนี่ย มีบ้างไม่มีบ้างแต่ที่เราตั้งข้อสังเกตคือ มีแค่พี่โอ๊ตคนเดียวที่โดนแท็ก
เออ
อืม
เขาอาจจะให้รอลุ้นเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าว่า
เออ
แต่ละแต่ละคิวเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกัน
เออ
เออเนอะเออน่าสนใจ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตจะเป็นพิธีกรหลักหรือจะหรือจะตอนจบเขาเป็นตัวโดน
อ่ะ นะครับ อ่ะเผื่อใครลืมแล้วว่าว่า cast ของ Running Man Thailand มีใครนะครับมีพี่โอ๊ตมีพี่เผือกอ่า
อืม
ใช่ไหมแล้วก็มีอิงค์วรันธรอ่า
อืม
มีนุ
อืม
เจฟคาร์เตอร์
เจฟซาเตอร์มีนุดิวอ่า
อ่า
ต้าอูอ่าเตตะวัน หมดยัง
อืม
หมดแล้วอ่า เนี่ยนะเผือกเผือกเตอิงโอ๊ตเจฟนุดิวต้าอูเออเนี่ยเจ็ดคน
ครับหลายคนก็
อืม
มีการแชร์รูปนะฮะในช่องทางโซเชียลมีเดียว่า หลายหลายหลายคนเนี่ยก็เริ่มเข้ามาถ่ายแล้ว
อ่า
ก็เริ่มเข้ามาถ่ายอย่างเช่นพี่เตตะวันอย่างเงี้ย
อ่า
ก็มีคิวละ
อืม
นะแต่ พี่เผือกพี่เผือกเนี่ยชัวร์เพราะว่าพี่เผือกละแกแกลารายการละ
อ่า
ก็ช่วงที่ผ่านมาก็ได้
อืม
ซานต้าเกลือกิติมาจัดแทน
อ่ะพี่เกลือมาเป็นแนต้าเลยเหรอ
ยุยุ เออ
อ่า
ช่วงช่วงคริสต์มาสพอดีไงเออ
ช่วงคริสต์มาสช่วงคริสต์มาส
อ่า
ครับคริสมีซานต้าเกลือกิติมาจัดแทนพี่เผือก พร้อมกับพี่ต้นหอมกับพี่เติ้ล
อืม
แต่อ่ะ เรื่องเรื่องนี้ก็น่าติดตามนะครับเพราะว่า Running Man ก็เป็นรายการขวัญใจคนไทยอยู่แล้ว นะครับ
อ่า
อืม
อืม
ตั้งแต่ที่มันยังเป็น True Hexside อยู่เลย
ใช่
อืม
อืม
แล้วก็ดูตามช่องทางออนไลน์จนตอนนี้ประเทศไทยมี Running Man เป็นของตัวเองแล้วนะครับก็รอติดตามกันได้ครับ
อืม
ทางแอปพลิเคชัน iQIYI เว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอมแล้วก็
อ่า
ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ครับรอติดตามได้นะครับปีหน้ามาแน่นอน
อืม